ตอนนี้นะครับเด็กน้อยตื่นมาโหนนะครับ
เอ้ยเอ้ย
อ๋อ
ลูกทาซานมะเนี่ยมิลิน มิลินลูกอิ่มอะไร
อีกไม่ได้
เอาดินเอาดินป่ะ
ยังอิ่มไม่ได้
ใกล้หมดแล้วอีกไม่เยอะเลย
ดินไหมดิน
วันนี้วันเสาร์ที่สิบเท่าไหร่วะแต่สิบสามครับกุมภาพันธ์
ประมาณเนี้ย ทยอยเอา
ห้าถุงห้าร้อย
สองขวบเจ็ดเดือนนะครับ
โอ้
ก็สามสิบห้าถุง
จะเอาทีเดียวเลยเหรอ
ซื้อทำไมอ่ะ
ก็คนละคนละครึ่งอ่ะ
ซื้อทำไมแม่ เอาเงินซื้อดินไปซื้อต้นไม้ใหม่เถอะ
ตื่นมาออกกำลังกายครับ
จะมาซื้อขยัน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 
อันแน่
เอาป้าพันหนึ่งหนูออกให้ซื้อต้นไม้ใหม่เอามะม่วงเหรอ
โอ้โหมึงไปเลือกเองเลย
ต้นไม้อะไร
อันแน
ต้นไม้ใหญ่
่
มะม่วงก็ได้แต่ซื้อใหญ่มาเลย
เดี๋ยวติดคอนะติดคอ
ไม่ได้ไม่มีที่แล้ว
ไม่มีที่จะคอยนี้ก่อนคอยนี้นั่นก่อน
เอา หูช้าเนี่ยแดด
โอ้
อันแน
มาแล้วเห็นไหม
ใจเนี่ย
่ อ้าวไม่เล่นต่อแล้วครับ
ยังพายุไปแล้ว
อันนั้นแน่
เดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
บัตรประชาชนแมส
ให้เวลาสามเดือนนะพ่อ
เอ้ยเอ้ย moonwalk เสือกหนึ่งที อันนั้นแหนะ
มันชอบห่วงเลยนะ
อืม นี่ได้ลูกสาวลูกชายวะเนี่ย
คุณหมอบอกว่าเล่นตุ๊กตามากนะคะแม่ว่างๆเอาผ้าชุบน้ำเช็ดใส่พร้อม
เมื่อคืนเมื่อวานมันก็เล่นตุ๊กตานะโดเรมอนอ่ะมันโยนแล้วมันเตะอ่ะ
ว่างก็เช็ดเอาเด้
เล่นนะ เอาเร็วคุณหมอบอกว่าไม่เล่นเก่งจังเลยค่ะอุ้ยนั่นไง
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าหมอเดี๋ยวป้าหมอจัดการนะลูกถ้าไม่
ป้าหมอฉีดยานะ
โดนเจาะเลือดแน่ ไม่ได้ขู่นะเนี่ยเจาะจริง <laughs> เขาจะเจาะจริงน้ำหนักไม่ขึ้น
เหลือสิบเอ็ดแล้วนะ เดี๋ยวมันยืดวะลีนมานี่หันมาป้าหมอบอกว่ามิลินฉีดยานะคะ
มิลินทำอะไรลูก ทำอะไร จะทำอะไร นี่พอเห็นกล้องแล้วไม่อยากจะพูดนั่นเอง นั่นเนี่ยไม่ให้กินเลยนี่เนี่ย ไม่ให้กินนะถ้าไม่กินข้าวก่อนอาจจะมากินขนมไม่ได้หรอก นี่นะครับคือเสบียงหลักนะครับ ขนมแล้วก็ทาโร่หมุนติ้วๆนะครับ
ป้าหมอบอกว่ามิลินเก่งจังเลยค่ะ
อีกคำหนึ่งคำหนึ่งอ่ะพ่ออ้ำนะ
คำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่งเร็วเร็วคำหนึ่ง
งั้นไหมพ่ออ้ำ อันแน่
ลินคำเดียวเร็วเร็วเร็วคุณหมอบอกว่ามิลินเก่งจังเลยค่ะถ้ามิลินไม่เก่งเดี๋ยวโดนฉีดยาโดนฉีดยา
อ้ำคำหนึ่ง เดี๋ยว
เออ
ลิตรลิตรสอง
หลบหลบ หลบหลบไอ้อีกอ้ำอ้ำอีกคำหนึ่งไหม อ้ำอีกคำหนึ่งไหมเตยมาป้อนอีกคำหนึ่งดิ มาป้อนนี่เตยมาป้อนนี่เตยมาป้อน
เพราะ
เตยมาป้อนเตยมาป้อน นั่นแน่เดี๋ยวเดี๋ยวแน่แน่อมยิ้มอมยิ้ม
อืมอยากกินลูกอมกินคำหนึ่งก่อนกินอมไป เอออ่ะ นี่แม่แกะให้แม่แกะให้อ่าอ่า ลินฟังลินฟังแม่ก่อนนะคะ โอเคแกะได้ค่ะคำสุดท้ายค่ะอ่า
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอ้าว
เอออ่ะหมูด้วยหมูด้วยหมูด้วย อืมเดี๋ยวแม่แกะให้
เออมาเดี๋ยวนี้แกะเขานะโอ้โห แต่ละเช้าครับกว่าจะมีการกินข้าวกันเกิดขึ้นได้ เข้าไปแอบแล้วจะทำอะไรจะทำอะไรอมยิ้ม เอ๊ะมันติดแต่พ่อเขาชอบนะจุบจุบเนี่ย
แม่ยากินยังไง ปิดก่อนนะมันพัง
โอเค
อ้างหมด
พังหมด
วิ่ง
วิ่งใครทำพัง
หวน
ใครทำพัง
โหนโหน
ใครทำพังบอกสิ ใครทำพังอ่ะ
เฮ้ย
วิ่ง
อุ้ย
กด แม่แกะให้
อ้าวทิ้งเอาไปทิ้งขยะด้วยนะ
ให้พ่อแกะ
อม แม่แกะให้
สวัสดีค่ะก่อน
คนข้าง
ย่อด้วย <coughs> ทำดีๆดิ
คนข้าง คนข้าง
เออ
โบ
คุณ
ทิ้งอ่ะ
อะไรนะ
โบทิ้งอ่ะ
โอ้ใช้ใช้ใช้เลยเหรอ
แม่ขอน้ำหน่อย
Thank you
อมยิ้มอม
ได้
ยิ้มหน่อย
อมแล้วฟันจะผุนะทีเนี้ย อมไม่ฟันผุไปเลยนั่นแน่นั่นแน่ มีความสุข เหมือนไอ้หนิงว่ะแต่ไอ้หนิงมันไม่ชอบกินลูกอม
แล้วเมื่อเช้าแม่ แล้วแม่เมื่อเช้าได้วิ่งปะ
แม่หน่อย
ย่อยโอเค
แข็ง